โจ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 วันนี้วันดีวันนี้วันที่ Rapake จะมาแร็พอวยพรวันเกิดให้กับผู้ชายสายพันธุ์หล่อเท่สุดเก๋ Happy Birthday หนุ่มวิวัฒน์ขอให้ชีวิตคุณรุ่งโรจน์เงินสะพัด ทำการทำงานใดๆก็ให้ผลงานดีเป็นที่ประจักษ์ประทับใจต่อทุกคนอายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะคนนี้สิใช่โจโจยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมโจโจครบสามสิบเจ็ดปีสุดพรรณนาโจโจสุดยอดผู้ชายที่น่าค้นหาโจโจ Happy Birthday หนุ่มวิวัฒน์ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rapake อีกแล้วนะครับครับคลิปนี้ Rapake ก็มาแรป Happy Birthday ให้กับคุณหนุ่มวิวัฒน์นะครับในวาระที่คุณหนุ่มวิวัฒน์อายุครบรอบสามสิบเจ็ดปีนะฮะ Rapake ก็อวยพรให้คุณหนุ่มวิวัฒน์จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัย จากโควิดนะฮะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทองเฮงๆครับสู้ต่อไปครับคุณหนุ่มวิวัฒน์โจโจ